ได้เคลียร์ยังอ่ะ
ไอ้แจ็คมันปล่อยผ่านเพราะว่ามันแบบว่ามันไม่ค่อยมีอำนาจเนี่ย
อันนี้แก๊งเฮียอะไรเนี่ย อันนี้คือแก๊งเฮียอะไรเนี่ย
แก๊งกี้ญี่ปุ่น
ใครวะ
ยังกี้ญี่ปุ่น
เฮ้ยใครวะอะไรเฮ้ย
ขอโทษ
พูดจาดีหน่อย
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไอ้เฮียมึงยังไม่เจอ JDM หรอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอครับ
เออเฮียพวกเคียนี่ห้าวดีว่ะ
นี่เป็นงานเท่ด้วยคนเยอะด้วย
อยู่ไหนกันอ่ะ ก็ไหนกันแล้ว
นี่ไงนี่ไงก็อยู่มันอยู่ไหนนึงผมเลยรู้ไหม
2 เดือนแล้วนะครับพี่เอสจะสนับสนุนไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณครับ
ตึกข้างโรงพยาบาลลุง
ไหนอ่ะ
ขวาหน้ามันตีกันอีกแล้วน่ะขวาหน้าเนี่ยข้างขวา
ดีครับ
เอาไงกลางทาง
ไหนอ่ะ
อ้าว ไหนวะเนี่ย อ้าวอยู่แถวๆนี้นะ
รีเบิร์ทีวีบี
ไหวอยู่ไหวอยู่จะเตรียมสักแป๊บหนึ่งครับไปนอนพักอะไรก่อน กินยาแบบ
แต่ตามยังกี้ก็ได้ ยังกี้รู้ เฮ้
ครับ
<laughs> ชุดมันเท่อะมันเป็นแก๊งใหม่ในเมืองเหรอ
ก็เท่มันเป็นแก๊งแบบแยกไปเลยลุงแก๊งพวกนี่อันนี้นักเลงญี่ปุ่นมั้งยังกี้อ่ะ
อ๋อมันก็รวมตัวกันกับแก๊งในประเทศนี่แหละได้ปะเอามาเล่นกัน
ใช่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 ไรเดอร์ญี่ปุ่น นี่ถ้ามีผ้าพันแผลที่ใช่เลยนะ ผ้าพันแผลที่ท้องอ่ะเท่อ่ะ
ตอนนี้ปวดแขนเนี่ยยกแขนไม่ขึ้นเลยเนี่ย เอาไปไหนแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อนี่ขับมัน ของพวกมัน
กูเปรี้ยวด้วยช่วงเนี้ยกูเปรี้ยวด้วยวันนี้
ถังน้ำมันกูพร้อมด้วยแค่นั้นแหละ
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้
ไม่ได้เก่ง
ยาวหย่อยลันลุมไอ้เหี้ยไม่ชอบลุม
ที่ผมต่อยไม่ได้อ่ะ
อันนี้เด็กอนุบาลตีกันเหรอวะไอ้เซิร์ฟ
เอาดิ
ต่อยไม่ได้
ใช่ปะ
ต่อยไม่ได้
ก็มาดิ
เด็กอนุบาล
ไอ้หัวหยองมาดิ
เขาบอกว่าเขาไม่เล่นอาวุธเขาเล่นแต่อุดมการณ์
เด็กอนุบาลไอ้เหี้ยเด็กอนุบาลตีกันไอ้สัตว์เด็กอ่ะมีแต่เสียงอ่ะไอ้มึงแย่งขนมกูแดกอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเหี้ย
ลุงก็เสียเงิน
มาดิ
ตีกันด้วยอุดมการณ์ลุง
อย่าต่อยกูอย่าต่อยกูอย่าต่อยกู
อาจจะไม่มีความรุนแรงอ่ะแต่ตีกันด้วยทัศนคติ
ปล่อยเลยเอาตัวที่มันไม่นิ่งดิ
ว่าแต่เขาแย่งปั๊มน้ำมันกันทำไมอ่ะ
เออ
ล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้ว
อะไรกันอะ
ปั๊มก็มีตั้งเยอะแยะ เติมที่อื่นก็จบแล้ว
มาดึง
ใครเลือดเหลือน้อยออกเลยใครเลือดเหลือน้อยออกเลย
ผมจะสักแขนเหมือนพี่ครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เต็งด้วย
ตำรวจไม่จับด้วยเหรอ
5 เดือนแล้วครับเย่เย่
มาห่อโดนลุมมาห่อโดนลุมมาห่อโดนลุม
มันเยอะ
สวยพี่
3 เดือนแล้ว
ไปอีกหนึ่ง
ไอ้เด็กสวยสวย
อยากกินอูนี่อยากกินอูนี่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อีหนูจะหนีไปไหนจ๊ะ
ล้ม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 
อีหนู
เบาๆดีโถไม่กันอยู่
เฮ้ยตัวบั๊กปะเนี่ยตัวบั๊กปะเนี่ยต่อยไม่ขยับเลย
ไม่บัก
บั๊กใช่ปะ
ไปเรือกันรถอยู่เรือรถอยู่ เฮ้ยมึงอย่าลุมดิมึงเอาคนที่เลือดแข็งดิ
โชว์ไปไอ้จุกโชว์ไปไอ้จุก
เหี้ยเป็นไฟแรกที่กูยังรอดเนี่ย
ไอ้จุกโชว์ไป
จุกปัดปืนก้อนล่ะจุกปัดปืนก้อนล่ะ
เก่งจริงๆเลยกับผู้หญิงอะ
ปัดปืนก้อนล่ะ
เออเฮีย
เก่งจัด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 กระทืบผู้หญิงก็เก่งจัด
ให้ละ ไอ้ยังกี้ มาชุบเลยครับเฮ้ยนับก่อนดิมันมีคนแป๊บนึงแป๊บนึงหมออย่าเพิ่งนับก่อนเราล้มมีคนหนึ่ง ใครอีกเราล้มตรงไหนอีก เอาหนึ่งคนเองเหรอ
คนเดียวคนเดียวพี่คนเดียวพี่
แป๊บนึงนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คนมาดิโอเค
ฝั่งนี้ได้นะพี่พี่นับยังครับพี่ตรงเนี้ยข้างนอก
นับแล้ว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  เป็นเก้าเก้าก็18,000อ่ะเอาดิไอ้เหี้ยเสีย6,000แล้วได้18,000อ่ะ
มันนับอะไรกันอะ
อิริยาบถเว้ย
ที่ชนะเขา
กูนั่งอะไรกันอะไรวะเนี่ย
เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
เอาตีได้ได้ตังค์ด้วยเหรอ ใช่หรอ เฮ้ย
กระเป๋าไอ้ผักชีเอาเงินมาดินะ
เฮ้ย
บอกเลยกระเป๋าไป
เอก1531
แล้วถ้าเราทำแก๊งมาตีเขาแล้วเราได้ตังค์มาลุง
เออ
เฮ้ยแต่เราต้องลงทะเบียนอะไรของเขาไม่รู้เขาคุยกันเขาก็มีแบบเรียกคุยกันเลย
สกอร์
สวัสดีครับ
วีวิล
โอ้ โอ้อย่าโอ้เลย ถึงมาพร้อมก็นอนกันเยอะกว่านี้
ไม่มีเลยวะ
JK ทั้งนั้นเปล่าไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ใช่ ใช่
มาครับ
ไอ้เหี้ยมันเอา JK มาหมดเลยไอ้เหี้ย
RP Thailand อ่ะดูดิ
ใครแตกเป็นไงบ้าง รับรู้หรือยัง ใครแตกเป็นไง
ไม่คุยกับใครวะ
อ้าวคุยกับลุงอะไร
เอาเหรอคุยกับกูเหรอ
ใช่
ดีดี
หายแล้วหายได้ยัง
หายแล้วดีดีหน่อยดีหน่อย
ดีหน่อยเดียวเหรอ
ยังมีปวดแขนนิดนึง
ปวดจัดเลยบ้าวันแรกที่
กันหนาวหนาวโอ้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้อ่ะชักว่าวไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
แขนแบบเหมือนแบบโดนเหล็กแทงไว้อยู่คาตลอดเวลา
มันโดนเจาะยางอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยลุงเปลี่ยนเบอร์ป่ะลุงเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เลยเปล่า
ไม่มึงมีเบอร์เหรอ
มี
เฮ้ยเราได้อะไรมาบ้างอ่ะ
ตอนนี้เหลือตอง8
เฮ้ยกูอยากได้ตอง8
เออ
มีป่ะมีป่ะ
มี
มีกี่ตัว
โทรหานี่เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
เฮ้ย
เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่น้อง
ไอ้เหี้ยเบอร์999กูไอ้สัตว์มันขโมยไปแล้ว
999
ไอ้เหี้ยโดนขโมยแดกไปแล้ว
เอ้ยบอกลุงจะเอา888ไงก็เลย888ไว้ให้
กูจะเอา888
เออเนี่ยไปดิไปเอาเลยทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยไปดิไป
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน ไอ้จุกรถอยู่ไหนจุกไปเอารถมา
กลับไว้กลับ
แบขี่ดีแบ
เขาซื้อขายกันเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เนี่ยทั้งหมดอะเบอร์ทั้งหมดอะอยู่ที่นี่ใช่ป่ะใช้ไปประมาณ8 ล้านอะ เบอร์ละ4-5 แสนเบอร์แพงๆก็7-8 แสนแต่ตอนนี้มันเหลือไม่กี่เบอร์ละ
เบอร์อะไรแพงสุดอะ
ใครมีมาม่าไหมสักอัน
เบอร์อะไรแพงเบอร์8กับเบอร์9ไง189ตัวละ7-8 แสน
ไปคุยไปเจอบ้านดีกว่า
เออเจอบ้านเจอบ้าน
โอ้ยแต่คิดถึงเบอร์เก่าลุงอยู่เหมือนกันนะ080989999ใช่ไหมยังจำได้เลยอ่ะ
สวัสดี
ไม่เปลี่ยนใหม่แล้ว
จำได้ด้วยอ่ะ
ให้หายปวดแขนไวๆนะพี่
เบอร์ตำนานลุงไง0989999 6,666
แล้ววันนี้กูนัดกับพี่ตูนไว้ด้วยเดี๋ยวต้องไปดิฟรถ
อ๋อที่บิดไนท์เหรอลุง
ใช่
ดีไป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 ดีอยากไปอยาก feel แข่งรถเหมือนกัน
เดี๋ยวน้ำมันหมดเดี๋ยวน้ำมันแป๊บ
ตั้งออโต้ไว้มาดูอีกทีสี่แล้ว
เออความจริงน่าทำแบบว่า feel แบบแข่งรถไปนะลุง ไอ้หน่วยโคตรเซียนอะแต่ก่อนอะ ไอ้หน่วยทำเป็นแบบไอ้นี่เลยไอ้หน่วยอะทำเป็นแบบ แข่งรถแบบ40-50 คันเลยอะมันทำอะ
ทำยากอะเด ทำไปแต่คนก็หาว่ากูชนะไงประเด็นอะ
<laughs> เก่งอีกเก่งอีกเขาก็ได้ฝึกตนไง
เออฝึกกันอะเด กูก็ไม่ได้ฝึกเหมือนกันนะเอาจริงๆอะ ไม่เห็นกูฝึกไหมล่ะ
อ๋อ <laughs> เก่งเกินเวอร์จัด อาจจะยอมยอมอ่ะยอมยอมยอมก็เก่งจริงก็ยอมก็ยอม
เฮ้ยถ้ามีโป๊กเกอร์ด้วยกูก็ไปเล่นกับเขากินตังค์อะเดแบบนี้ก็ได้นะไอ้เหี้ย กินตังค์ OC เลย
นะ
เออ เขามีโป๊กเกอร์ด้วยเออว่าไปกินตังค์ OC กันอะข้างนอกแล้วค่อยโอนจ่ายตังค์ก็ได้ป่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วสักพักก็ไอ้นี่เลยอะ FBI Open Up เลยอะลุงพวกนี้หายไปก็ไม่ใช่ใครแดกนะโดนจับไอ้เหี้ย ไปถึงหน้าห้องเลยอะ บัตรเชิญเลยอะกินข้าวแดงอะ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน